เรียนท่านผู้อำนวยการผู้บริหาร คณะครู อาจารย์ และคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวรมนิชาชัยบัณฑิต และนางสาวสะพังฟ้าบอมโคตรนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 3 สาขาวิชาเอกการแสดงพื้นบ้านอีสาน ขอนำเสนอผลงานการแสดงสร้างสรรค์ชุด ฮีตฮอยอีสาน ฮีต12 เป็นประเพณีการทำบุญที่มีประจำในทุกๆเดือนของชาวอีสาน ประสมประสานระหว่างแนวคิดของพระพุทธเจ้า พราหมณ์ และผี ก่อนที่ศาสนาพุทธจะเข้าสู่ไทย โดยเฉพาะดินแดนอีสาน ประเพณีตามฮีตครองเดือนต่างๆ มีมานาน สมัยก่อน จะเน้นพิธีทางผีและพราหมณ์ เพราะเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ วิญญาณ เปรต เทวดาอารักษ์ต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีผลต่อชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย ฮีต12 เป็นสิ่งที่ผู้คนต้องปฏิบัติตาม ทำให้สังคมอีสานมีความสุข ร่มเย็นจึงนำเสนอความเป็นมาและความสำคัญต่างๆ ทำให้คนในอดีตมีวิถีชีวิตที่อยู่ดีมีสุข และเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ชาวอีสานให้มีสืบไป
แนวคิดในการสร้างสรรค์ชุดการแสดงฮีตฮอยอีสาน ด้วยประเพณีฮีต12 คอง 14 ในภาคอีสานจะเลือนหายไป ผู้สร้างสรรค์จึงเล็งเห็นความสำคัญของประเพณีฮีต12 คอง 14 จึงนำมาเสนอในรูปแบบสมัยใหม่ เพื่อให้เป็นที่รู้จักและเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้นค่ะ คุณครูประจำรายวิชา คุณครูชัยณรงค์ต้นสุข คุณครูที่ปรึกษา คุณครูชัยณรงค์ต้นสุข และคุณครูที่ปรึกษาทางด้านดนตรี คุณครูประดิษฐ์วิลาศ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดฮีตฮอยอีสานได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เอาเด้อเปิงเมืองบาดอีสานเฮาเก่าก่อนบ่มีตุกหอนบ่ห่มถอนใส่บุญหีบเก่าพุ่นมีอยู่12เป็นคันลองสืบของนั้นเขาพากันเต่าเอาบุญเตือนมวลสามัคคีล้วนกวนงานล้วนลมเย็นบ่ละวินสืบต่อกันมาพลาน้ำสู่อยู่เย็นนานลำยังจำได้12เดือนเลื่อนเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนใหญ่ทำได้โสปีเฮย เดือนใดนี้สามัคคีดิ่งลำบุญเขากำแต่เขาส่งเจ้าอยู่คองย้อนว่าต้องอาบัติเกิดมนทินเลยก็กำตามคองหลบคองมุมเมา6ถึงเก่าจำนวนวันแนวเน่6ถึงเก่าจำนวนวันแนวเน่ปาริวัติเพียงแต่บ่มีเลียวลายลง
จำนงมั่นคงเดือนยี่จำนงมั่นคงเดือนยี่ทำพิธีแต่เข้าขวัญเข้าเข้ามาไม่ได้ช้าตกแต่งดีดาสู่ขวัญเข้ามาผลผลิตเพิ่มพูนเป็นบุญของชาวอีสานตั้งแต่ก่อนการครั้งพุทธองค์เข้าในนาจะได้มั่นคงออกดอกออกผลตามที่เราต้องการ
โอ้ดีนอแพงเอ้ยแพงเอ้ยพอเมื่อเดือนสามคอยลมบ่อยบ่อยเจ้าวีวีปันเข้าจีนก่อนแกงน้ำตาลหน่อยคอยทาพอลุนเบิกฟ้าพากันมาหอแจกท่านได้สั่งข้าเจ้าให้ฉันเต่าดังไม้สาธุชนใส่ลายหมายพึ่งพ้นพลามาคาบูชาสำคัญถิ่นอีสานแต่นานลำเกมอำทำผลบุญนำอยู่เอ๋ยเกมอำทำผลบุญนำอยู่เอ๋ย บาดนี้ ถึงฤดูเดือนแรงพากันแต่งบุญพวีมหาสาเทศไว้ในเรื่องนอพระโค โพธิสัตว์อุบัติแล้วเป็นองค์เวสสันดรเนานครสีพีเพิ่นกระทำท่านตั้ง ไผได้ฟังครบถ้วน13กันผลบุญใหญ่เกิดศาสนาสีใดไปพันพอ หนอพระศรี
จังว่าถึงเดือนห้าเป็นเวลาเบิกฟ้าปีใหม่บุญสงกรานต์และอีสานสืบไป สืบไปสืบไปสืบไป ไก่กายกะดังกันคนทั้งหลายไม้มันสนุกสนานรับฟอนย้อนใจก็พระใจดำหัวลดน้ำบุญคำได้หำหอนมีแต่พรให้กันบ่เวนได้ห่มเย็นดับความแห้งหอนมาแสนอ่อนสอน สงกรานต์ เด โอ้เฮาโออีสานเฮาโอ บุญบังไฟก็มาถึงแล้ว บ่ขาดแก้วจากขีดของหลัง ฟังเฮาฟังอีสานเฮาเสือ ดังเปิงเปิงตุ่มเปิงเสียงกอง เฮาทั้งพ้องแต่ขอบนฟ้า ซ่อนลอดหน้าขอพายา แทนถึงเมืองแมนลังฝนลงไต ให้เฮาได้มีน้ำเพชรนา มาเฮามา มวนทางที่ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้เฮา
โอ้ยนอคำนอคำเดือนเจ็ดแล้วมีแนวบอกบงเดือนเจ็ดแล้วมีแนวบอกบงจุดประสงค์ยังมันสมานั้นซื้อบนมีแต่พุนปางก่อนพระโคดมสดิษไพสดีสอยคนไพแรงเลยแปลงสางตามทางองค์ทานเลยแปลงสางตามทางองค์ทานหรือพระบุญเบิกบานอีสานหูทั่วกันสัมหานันปัดเป่าไพ่พานปัดเสนียดจันไลห่างไกลนอไทยบ้าน ห่างไกล นอไทยบ้านนอไทยบ้าน เอาอันนี้เดือนแปดไทยเอาพร้อมพำพร้อมพำ15 คำเด้อละแม่นมือเต่าภาษาเขาหลวงมาเช่าอีสานเด้อละแม่นตัวหน้ามาสู่อารามเฮ็ดกันตามประเพณีแต่การนั้นเขาสั่งโคเจ้า3 เดือนจำอยู่บ่ออกจากวัดใดละไปละกลางวัดใดบ่ให้เหยียบเด้อละแม่นเขากานายไทยทำเทียนจำนำพรรษาแห่มาถวายไว้จิตใจนั้นโฮมกันมันแก่นแดนอีสานแต่เขาละมาละเท่าซอยกันเฮ้ย
โอ้ย น้อ ละว่า อีสานเด้อ โอ้นอพอเมื่อถึงเดือนเก้าแฮม14มีมา มีบุญเขาประดับดินถิ่นอีสานแดนกวงเฮาทั้งปวงทำสร้างตามแนวทางบ่ได้ลวงประตูนรกเปิดกวงประตูนรกเปิดกวงผู้รับลวงได้ตาวมา ละนอ คำเอ๋ยจังยายห่อข้าวน้อยมาให้กินทางข้าวหวานใจของชาวอีสานผู้แต่ทานบ่มีเวรถือว่าเป็นการหายเชิญมากินให้เจ้าอิ่มยังบ่ไล่ละทิมเดือนเก้าหีดเก้าลังนี่น้อ เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋
โอ้ยคนไขฟังเอาไออีสานเฮาน้องผีพ่อเดือน10ป่านี่บุญเข้าเก่ามาบ่ได้ซา15คำมาถึงบุญเข้าสากเปี้ยนมาห่อทำจำไว้
ย
ห่มกันได้ถวายหญ้าคู่ก่อนจังได้หิวอ่อนตอนไปย้ายไว้เมื่อสวยห่อใส่กล้วยทั้งหมากผู้บุรีหลังจากที่วัดแล้วไปบ้างไว้อยู่หน้าเลี้ยงตาแหกให้น้ำซุ่มดินดีหีดอีสานนานมาเพิ่นผ้าทำไว้สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้นอเดือน11หอลมผ่านตองของไทยเฮาอีสานแก้วโกงช่วงออกพรรษาเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง ซุ่มเฮาเอ๋ยคำเอ๋ย15คำเด้อละแม่นวันขึ้น มือออกพรรษามามาใส่บาทนำกัน บาทเทโบเอ๋ยนาเฮาเอ๋ย
โอ้นอเดือน12มาแล้วเสียงเซลเซลกระถินแต่งเดนอ มีใจใสสอดแจ้งมารวมห่วมงาน คำเอ๋ยแป้งเอาองค์กฐินนั้นถวายทานจัดแจงละนา ในหัวใจมาดแมงพลาอยู่ว่าสู่คน สู่ คนเฮ นา
พี่น้องเอ๋ยนี่ละทานอีสานทินดินเฮาภูมิลำเนาเดิมดาบ่ลาหลังเมืองบานหีดอีสานข้อเข้าจำเอาบ่ลืมง่ายเฮ็ดน้ำกันอยู่สายลายทำน้ำกันอยู่สายลายบ่หมายห่างทางนี้อันหีดนี่เฮ็ดให้หูเฮืองใสวิถีไทยคนอีสานได้กล่าวขานสำล้านล้วนสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้อ เอ้ย